โอ้ยพี่ปอน
ครับผม
พี่ปอนดูดินี่มีรอยสักด้วยล่ะ
ใช่ครับ
มาจากไหนครับเนี่ยเอาเนี้ย
มาจากคอนโด
อุ้ยได้ข่าวว่าพี่ปอนอ่ะเป็นทันตะเหรอ
ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้พี่ปอนจะมาตรวจฟันให้ผมไหมล่ะ
มีปัญหาเรื่องฟันละ
<laughs> แล้ววันนี้พี่ปอนรู้ไหมว่าวันนี้เราอยู่ในรายการอะไร
สถานะ
เพื่อนคุย
รายการสถานะเพื่อนคุย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
โโครอฟ
งาน Music Festival Prism
ห้องอาหารดุสิตดีทู
ทุกคนครับก็เข้าสู่ช่วงรายการสถานะเพื่อนคุยกันเป็นอย่างทางการแล้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณหมอ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งเลยครับ
สวัสดีครับผมปอนะครับเป็นหมอฟันนะครับตอนนี้ทำงานในคลินิกเอกชนนะครับหลายแห่ง
หลายแห่งด้วย
<laughs> หลายแห่งนี่เป็นงานประจำเนาะแล้วก็มีงานพาร์ทไทม์นะครับเป็นโกโก้บอยนะครับ
โอ้ โอ้ ฮะมันคือยังไงเนาะเดี๋ยวคุยกันดีกว่าซึ่งเป็นคุณหมอประจำด้วย
<laughs> อีเวนต์ อ่าใช่ใช่ใช่
และฟรีแลนซ์ด้วย
ฟรีแลนซ์ด้วย
โอ้ยมันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอครับอย่างเงี้ย
ได้ได้ครับหมอฟันคนหนึ่งอ่ะสามารถทำคลินิกได้หลายคลินิกเนาะ
อืม อ่า
มันก็จะมีทั้งคลินิกประจำแล้วก็คลินิกที่เราแบบไปลงเป็นวันเป็นวันไป
อืม อ่า
ก็จะมีทั้งเรียกว่า full time กับ part time
แล้วเราจะรู้ตัวได้ยังไงล่ะครับว่าเราชอบฟันเอ๊ะหมายถึงว่าชอบรักษาฟัน หรือว่าชอบแบบรักษาแบบอย่างอื่น
อันนี้ก็ต้องรู้ตัวเองนะ
โอ้ยแล้วรักษาฟันมานานกี่ปีแล้วครับเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตอนนี้เข้าปีที่5ครับเพราะว่าเพิ่งต่อไปประกอบวิชาชีพไป
โอ้ยทุกๆ5
ทุกๆ5 ปี
ปีก็ต้องมีการสอบหรือเรียนเนาะ
ใช่ครับตอนนี้เขาเป็นเกณฑ์ว่าจะต้องมีการเก็บคะแนนเราจะต้องมีการไปประชุมวิชาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครครับเขาคือใคร
เขาคือทันตแพทยสภา
จะมาโบโบเบ้เบ้แบบว่าอยู่ดีๆมา เป็นหมอฟันเลยไม่ได้
ก็ต้องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยก่อนนะครับแล้วก็มีการสอบ ขึ้นทะเบียนเป็นทันตแพทย์ครับสอบใบ certificate จริงๆถามว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากเข้าคณะอะไรหรือเราชอบอะไรจริงๆผมอยากเป็นผู้กำกับหนัง
ครับ เอาดี
จริงๆจะบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่มะเดี่ยว
ๆอ๋อ
ชูเกียรติศักดิ์วีรกุลรักแห่งสยาม
หล่อมาก
ไม่เพราะว่าแก ก็เป็นแฟนคลับรักแห่งสยามใช่ไหม
ใช่ใช่
คราวนี้แล้วเราก็ติดตามผลงานแกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแกทั้งแต่งเพลง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
กำกับหนังใช่ไหมมีการมีถ่ายรูปด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่าอ่าอ่า
เหมือนแบบว่าการกำกับหนังมันเป็นศาสตร์ที่มันแบบว่าจะต้องรวมทุกอย่าง
อ่า
เราต้องมองภาพรวม มี
ทั้งสคริปต์
ใช่สคริปต์
ตัวละคร character
ใช่
fitting outfit ต่าง
เรารู้สึกว่าเขาจะต้องมี passion อย่างมากในการทำหนังเรื่องหนึ่งแบบอาจจะว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เรา สนใจหรือว่า
ๆอ๋อ
รู้สึก deep กับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็น อาชีพเป็นสิ่งที่เรารู้สึกอยากเป็น
แล้วทำไมถึงไม่ไปนิเทศ
ทะเลาะกับครอบครัวเลยนะครับถึงขั้นแบบ
เลยเหรอ
ร้องห่มร้องไห้แบบว่า เข้าไปในห้องเงี้ยทุบโยนข้าวยงของ
อันนี้เรื่องจริงปะอันนี้คือแบบเรื่องแบบดราม่าเลยปะ
เรื่องจริง เรื่องจริง
ย้อนกลับไปตอนนั้นก็คือพ่อแม่ค่อนข้างคาดหวังกับเราให้เราเป็นหมอ
ถูกต้องต้องบอกว่าพ่อแม่ทุกคนดีกว่าที่แบบว่า
แต่ว่า อ่า ส่วนใหญ่เนาะ
ส่วนใหญ่มีฐานะปานกลางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคาดหวังให้ลูกเป็นหมอเพราะว่าก็จะมีค่านิยมว่าหมอเงินเดือนสูงใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่ามีคนยกย่องเป็นอาชีพที่มีเกียรติไม่ใช่ว่าอาชีพคนอื่นไม่มีเกียรตินะแต่หมายถึงว่าค่านิยมแม่พี่อ่ะเป็นพยาบาลด้วย
อืมอืมอืม อืม อืม อ่า อืม
ดังนั้นเขาก็จะรู้เขาก็จะทำงานกับหมอ
อืมอืม
เขาก็จะเห็นว่าหมอเขามี คนยกย่องมี
อืมมีหน้ามีตา connection
ไม่อยากพูด คำว่า privilege
แล้วยังไงโดนกดดันยังไงบ้างนะตอนนั้นน่ะความกดดันนะตอนนั้นคือใจเราอะ passion ของเราอะมันไปทางเป็นผู้กำกับแบบ 5 4 3 2 action
ตอนนั้นก็จริงๆอ่ะถามว่าเราชอบไหมเราชอบนะแต่พอเราคิดจริงๆอ่ะเราอยู่กับความเป็นจริงไงเราครอบครัวเราไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่ได้มีสมบัติพัสถานเหมือนครอบครัวอื่นเนาะเป็นครอบครัวที่แบบชนชั้นกลางจริงๆอ่ะกลางแบบกลางกลางดังนั้นเราก็คิดไปว่าในอนาคตนะเราก็เป็นคนใช้เงินเยอะด้วย
อื ม อืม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 
ตอนที่แบบไม่ได้หมายถึงว่าใช้เยอะสุรุ่ยสุร่ายแต่หมายถึงว่า
อ่า
ก็คิดว่าอยากเป็นคนที่ใช้เงินเยอะเราก็คิดว่าในอนาคตเราอาจจะต้องทำอาชีพที่มันค่อนข้างมั่นคงมากกว่า
คือเราอะรู้ตัวแล้วว่าเราค่อนข้างที่จะอยากได้โน่นได้นี่
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องวางแผนแล้วว่าอาจะเป็นผู้กำกับก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็จริง
แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เราสอบเข้าหมอ
อ่า
เราก็ได้เป็นหมอแล้ว
และหลังจากที่เราจะเป็นหมอแล้วเรามีทุนแล้วเราถ้าให้เลือกว่าเป็นผู้กำกับได้ไหมอยากจะเป็นไหม
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ
มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะพี่ปอน
อ่า
ที่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นแบบว่าหมอฟันได้เพราะว่ามันยากขอถามหน่อยสิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดในการเป็นหมอฟันคือ
คือเรียนให้จบครับ
เอาจริงๆป้าเพื่อนบอกอย่างนี้ทุกคนเลยเหมือนกัน
พูดตรงๆ
เอาจริงๆมันยากมากหรอ
พูดตรงๆในมันยากมาก ศาสตร์ของหมอฟันใช่ปะ
ครับ
มันเกี่ยวกับความสวยงาม
อือหือ
ดังนั้นเวลาที่เราจะผ่านในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันต้องใช้อาจารย์ในการตรวจเกณฑ์ในการผ่านอ่ะมันเป็นความสวยงามดังนั้น
อืม อือหือ
ถ้ามันไม่ได้ในระดับที่แบบมิลลิเมตรจริงๆอ่ะ
มิลลิเมตรกันเลยเหรอ
ครึ่งมิลลิเมตรก็มีครับ
Oh my god
<laughs> มันก็ไม่ผ่านครับฟัน
ว้าว นี่เชื่อว่าคนดูหลายๆคนก็มี นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะเป็นหมอฟันเหมือนกันเดี๋ยวฟังเลยวันนี้
อ่า การตัดสินในการส่งงานแต่ละครั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสวยงามเนาะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของอาจารย์ใช่
อาจารย์
และซึ่งการที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยการทำงานให้มันแบบเป๊ะขนาดนั้นนะมันต้องทำเป็นเรื่องยากนะมันต้องใส่อาศัยความเมตตาของอาจารย์ด้วย
เออ เออ เมตตาของอาจารย์อย่าบอกนะว่ามันจะต้องมีความ
ใช่
dramatic
ถูกต้องไม่เคยได้ยินอ่ะ
เกิดขึ้น อาจารย์คือผมทำอ่ะ โอเคไหมครับ
ไม่ผ่าน
เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อาจารย์เดี๋ยววันนี้อะ อยากกินแบบกาแฟยี่ห้ออะไรเหรอครับ
เอาไม่ขนาดไม่ขนาด
ไม่ขนาดนั้นเหรอไม่ได้เป็นแบบนี้
เขาให้เขียนโน้ตส่งอะให้เขียนโน้ตส่ง
อ๋อเหรอก็คือจริงจังไปเลย
ใช่ จริงยังไปเลยกราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพนะครับ ขออนุญาตส่งงานในเรื่องนี้นี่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 
อาจารย์ดุไหมอาจารย์หมอฟันอะ เอาความจริงประสบการณ์
เป็นบางท่าน
แต่เข้าใจเขานะว่า
ใช่ใช่แต่เข้าใจเขาว่าเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่จะเอาไปทำกับ
ฟันจริงผู้ป่วยจริงๆอืม
ผู้ป่วยทำกับคนมันก็ต้องเป๊ะจริงๆใช่ครับ
เออ ก็จริงอุ๊ยคอแห้ง
ขอบคุณคร
เลั
บ
ยนี่วันนี้เราอยู่กันที่ดุสิต
Two
D2
<laughs> D2
ดุสิต D2 ซึ่งน่ารักมากวันนี้เขามาเป็นแบบว่าให้ใช้สถานที่สวยไหม
สวยครับ
แล้ววันนี้ที่สำคัญคือเขาให้น้ำเราแล้วคือทำไมน้องสีนี้และแขกรับเชิญคือชาวเรา
เขาเห็น character ของคนดื่มหรือเปล่า
หล่อแล้วเขาเลือกเลย
อันนี้เป็นสีแบบช้ำใน
เราลอง เอาละมันเริ่มละ งั้นลองถามหน่อยว่าเครื่องดื่มเนี้ย อะไรไหมครับ
ก็ เนื่องจากว่าผมเป็นคนชอบน้ำผลไม้แล้ว
อือหือ
ผมว่ารสชาติดีมากนะครับ
อือหือเครื่องดื่มนี้มีชื่อว่า Summer Punch
Summer Punch
ว้าวซึ่งเหมาะกับเทศกาลในยุคนี้เลย
เทศกาลสงกรานต์
ยาแต่ของผมนี่คือเครื่องดื่มที่มีชื่อว่า Coco คาบาอุ๊ยจริงๆมัน
โกโก้คามานา น้ำผลไม้เหรอเอ้ยน้ำ มะพร้าว
มะพร้าวเหรอแต่มันมีความเปรี้ยว แล้วก็มีความหอมของอัญชัน
จริงนะฮะขอชิม
จริงครับชิมได้เลยครับ
ชิมได้ไหม น้ำมันชัน
อ๋ออัญชัน top ด้วย
อ้าว
spice
แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะโกโก้
โคโค่คาบาน่า
โกโก้นะ
อาจจะว่าโคโค่แบบนี้หรือเปล่า
โอเค
เบบี้ดาร์ซึ่งตั้งอยู่ในชั้น
เบบี้
16 นะครับ
ของดุสิต
ของดุสิต D2 3 ย่านถูกไหมฮะข้อมูลถูกไหม
D2 อ่า
เลย <laughs> ซึ่งน่ารักมากนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้พวกเรามาถ่ายทำกันตรงนี้ตอนที่พี่ปอนเครียดที่สุด ในตอนเรียน
ก็เตรียมใจว่ามันจะต้องมีการใช้ ทั้งความอดทนนะครับแล้วก็ความตั้งใจ
อืม
มากพอสมควร
เลยเหรอ
จริงๆต้องพูดเลยว่าคณะทันตแพทย์เนี่ยเป็นคณะที่มีคนไม่จบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง
อันนี้เรื่องจริง
ใช่ครับประมาณ 10-20% ของชั้นปี
100 คนสมมติ100 คนเรียนทันตแพทย์
จะมีประมาณ 10-20 คนที่ไม่จบพร้อมเพื่อน
โอ้ my god อะไรขนาดนั้นน่ะทำไมมันยากมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันยากมากเลยครับ
ทีนี้ผมอยากรู้ว่าคนเราเนี่ยเอาจริงๆเลยควรแปรงฟันกี่ครั้งต่อวันหรือมันควรจะต้องแปรงฟันหลังจากกินอาหารหรือไม่
ก็เท่าที่เรียนมา <laughs> ก็สองครั้งก็เพียงพอนะครับ
เออทั้งที่เรียนเลยอาจจะความรู้เลยอยากรู้ เพียงพอแล้วเนาะ
ขอให้แปลงให้ถูกต้องใช่
อ่ะโอเคผมก็อยากรู้อีก จริงๆพี่ปอนก็เป็นคนหน้าตาดีเลยนะครับ
<laughs>
หุ่นดีด้วย ช่วงนี้อะเอาดีๆมีคนเข้ามาจีบเยอะไหม
เอาตรงๆนะครับไม่มีเลย
เอาด
ไม่มีเลย
ีๆ พี่จะมาโกหกในรายการไม่ได้เพราะในรายการนี้มีคนดูเยอะมากเลยนะ
ไม่ ไม่เคยโกหก
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ชอบให้คนมาจีบหรือว่าเราต้องไปจีบเขา
จริงๆชอบคนมาจีบมากกว่าครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนขี้อายนะเพิ่งเคยมีแฟนอยู่รอบเดียว
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียว
พี่โอเคไหม
โอเคอ่ะโอเค
พี่บอลครับได้ข่าวว่านอกจากสายอาชีพที่พูดมาตอนต้นยังมีงานอดิเรกอื่นที่ทำอีก เอ๊ะ มันคืองานอะไรล่ะบอกได้ไหมมันพูดในรายการได้หรือเปล่า
อ่ะ บอกได้อยู่แล้วครับมันควรจะเรียกว่างานอะไรล่ะมันคือเป็น performer เหรอหรือว่า
Performer ก็ได้เป็น
go-go boy
Go-Go Boy ก็ได้หรือจะเป็น แดนเซอร์ก็ได้ป่ะ
ประมาณนั้นนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าต้องพูดว่ายังไง
แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า Go-Go Boy ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้อากาศมันร้อนป่ะ คือมันดูร้อนๆนะครับ
โอเคครับร้อนก็ได้
ซึ่งอยากให้แบบเปลี่ยนชุดได้ไหมคือมันร้อนดูเหงื่อออกมากเลยคืออย่างนี้นะครับทุกคนครับ
อ่าได้ได้ได้ครับ
อยากจะบอกว่า อากาศร้อนมาก <laughs> พี่ปอน
อ่ะ
พี่ปอนไม่ธรรมดาเลยนะ
จริงๆรู้สึกว่าตัวเองมีสองโหมดนะหมายถึงว่า
เออยังไงอะยังไงอะ
โหมดทำงานกับโหมดไปเที่ยวแต่งตัวคนละแบบเลย
เนี่ยดูจากทรงเนี่ยลวดลายกล้ามเนื้อของพี่ปอนอ่ะก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับเล่นยิมเยอะมากเลยแหละครับตอนหนึ่งสัปดาห์
จริงๆเพิ่งเปลี่ยนสไตล์การเล่นยิมแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ก่อนนั้นเนี้ยเล่นทุกวันเลย
ลองพูดถึงงานอดิเรกหน่อยผมอะค่อนข้างสนใจใช้คำว่าความสนใจส่วนตัวได้เลย
อยากเป็นโกโก้บอยป่ะครับ
ก็อยากนะถ้ามันมีโอกาส
โกโก้บอยก็คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีใครมาบอกนิยามเราชัดเจนนะว่า
อืม อืมอืม
มันเป็นอาชีพแบบไหน
อืม
หรือว่าต้องทำอะไร
ครับ
หรือว่ามีเกณฑ์อะไรที่ จะตัดสินได้ว่าคนนี้เป็นโกโก้บอยที่ดีสิ่งที่ผมคิดอะเนาะ
เอาความคิดส่วนตัวนะ
อาชีพของโกโก้บอยน่ะเป็นอาชีพเหมือนคล้ายๆกับเป็นมาสคอตของอีเวนท์ที่เอาไว้เรียก แขก ให้เขาเข้ามาอยากมาร่วมงานมากขึ้นเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งของงานใช่ครับ
จุดเด่น ถ้าเทียบกับอีเวนต์ พี่ล่ะครับชอบคนต่างชาติหรือชอบคนไทย
ต่างชาติครับ
เอาดีๆไม่เผื่อใจให้คนไทยอะไรอย่างนี้
เอาลองไปดูผับตอนนี้สิ <laughs> แล้วลองใช้ใจ <laughs> บอกตรงๆว่าชอบคนไทยหรือต่างชาติ
จริง คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองพิจารณาดูจากรูปลักษณ์กราม และอาชีพมันจะเป็นไปได้เหรอที่คุณจะมาบอกในรายการของเราว่า ไม่มีใครมาจีบคุณ
รับบทพี่อ้อยพี่ชอตได้ปะต้องบอกว่าถามว่ามีคนเข้าหาเยอะไหม
อ๋อ
ก็อาจจะมีอยู่บ้างครับแต่ว่า
อืม
ถามว่าแต่ว่าคนที่จะว่าไงดีอะ
เข้าใจละเราต้องแบ่งสอง part ก่อน part แรกคือ part ที่เขาชอบเราแต่ part ของคนที่อยากจะใช้ชีวิตไปอยู่กับเราจริง
ใช่อ่ะมันไม่ค่อยมี หรือว่าส่วนมากเนี่ยสมัยนี้เขาก็มีแฟนกันหมดแล้วใช่ปะเออมันก็ยากเนาะ
ๆอืม เราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยเป็นขวัญใจของแฟนชาวบ้านหรือเปล่า
<laughs> พูดได้เหรอ <laughs> ก็มีบ้างอ่ะก็มีบ้าง
ในปี 2024 นี้
2024
สิ่งหนึ่งที่พี่ปอนอยากทำมากที่สุดและสำเร็จมากที่สุดคืออะไรครับ
พูดภาษาจีนได้
พูดภาษาจีนเลยเหรอ
ใช่เพิ่งไปโรงเรียนภาษาจีนมาครับ <laughs> อย่าให้พูดเลยเพราะว่ายังไม่เรียน
คุณชื่ออะไร
我叫什么
我叫什么
Yeah
ผมชื่อปอน
我叫ปอน
ฉันขอมีอะไรกับคุณได้ไหม
อันนี้ไม่รู้
เอาไม่รู้เหรอผมเอา แป๊บนึงนะ
โอ้ my god
Oh my god เดี๋ยวอแบบดู ดูสิดีทู
โอ้โห
Oh my god คือ
ทุกคนเห็นไหมฮะ
ทุกคนคือเขาบอกว่าหมอฟันมาก็คือจะเต็มเลย
จัดเต็ม เยอะ
วันนี้นะเราจะมารีวิวนะเดี๋ยวช่วง challenge เราจะมารีวิวอาหารกันนะซึ่งเป็นช่วงที่เราไม่เคยทำมาก่อน
โอ๊ย ชอบมาก
ชอบไหม
<laughs> ชอบ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็น challenge การเป็น influencer กันอ่ะ
influencer ใส่กิน
ใส่กินโอเคไหมชอบเป็นคนกอดคนอื่นหรือชอบให้เขามากอด
เอาตรงๆนะครับตอนที่มีแฟนก็ไม่ชอบกอดแฟนหรือให้แฟนมากอดเพราะว่าเป็นคนขี้ร้อน
เอาตรงๆเลย จริงเหรอโอ้แต่อุ่นมากแต่อุ่นมาก
เนี่ยเป็น คนตัวอุ่นใช่ ดังนั้นเราจะเป็นคนขี้ร้อนมาก อากาศปกติเราจะเหงื่อแตก
แต่หุ่นพี่คือน่ากอดมากเลยนะเชื่อแล้วคุณผู้ชมก็อยากกอดใช่หรือไม่ฉันรู้นะ ชอบรับสายหรือชอบโทรออก
ชอบส่งข้อความมากกว่า <laughs> เอาตรงๆว่าเป็นคนไม่ชอบรับโทรศัพท์หรือโทรเลยเพราะว่าคือตั้งแต่เรียนมาแล้วอะอาจารย์จะให้ปิดโทรศัพท์จะส่งข้อความ
แล้วชอบส่งหรือชอบรับข้อความล่ะ
ชอบทั้งคู่นะ ใช่
แล้วเวลาเราพิมพ์ข้อความอ่ะมันจะโอเคเหรอคืออารมณ์ moment มันจะโอเคไหมหรือว่ามีการส่งรูป ให้เห็นถึง feeling และอารมณ์และก็ความตื่นเต้นหรือเปล่า
ไม่อะไม่ตอนเราพิมพ์อะครับมันผ่านความคิดได้เยอะกว่าการพูด
อืม อืม
เรามีเวลาในการกลั่นกรอง
แปรงฟันเนี่ยเราจะบีบแปรงฟันให้แฟนไหม
ไม่
เวลาแบบว่าเวลาเดินไปเนี่ยจะแฟนถือของมาเราจะถือของให้ไหม
ถือนะแบบไม่เราเป็นคนแฟร์ๆครับ
คุณกล้าไหม คุณกล้าจะมาบอกในรายการนี้ไหมว่าคุณกล้าจับมือแฟนกลางห้าง พารากอน
ไม่ก็ถ้าสมมติว่ามันเป็น moment ที่ มันควรจับก็จับนะ
แล้วคุณกล้าหอมแก้มตรงกลางน้ำพุสยามวันหรือไม่
ทำไมจะไม่กล้าล่ะ
วะ
ไม่มันแต่ว่ามันก็ต้องแล้วแต่ feel ตอนนั้นแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็น
อ่ะคุณ
feel ที่แบบว่าอยู่ในเทศกาลอย่างเงี้ยคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเออทำมันก็ได้
อืม อืม
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนฝากฉัน
เอางี้ไหนลองฝากผลงานหน่อยเดี๋ยวตอนนี้เรามีงานอะไรบ้างอ่ะแบบ
เออ ถ้าใกล้ๆนี้นะ
อืม
คิดว่าเทปคงไม่ทันแต่ว่าพรุ่งนี้มีงานที่บีฟแล้วก็เร็วๆนี้รายการน่าจะออกทันอยู่มั้ง Prism เป็นสปอนเซอร์
ยังไงพี่ซึมคือ
รายการด้วยใช่ปะ
ใช่มาสปอนเซอร์รายการด้วยไหนมันคือยังไงพี่ซึมมันคือยังไง
ก็ Prism นะครับเป็นงานที่เขาไม่ได้เป็นแค่เฉพาะ LGBT เนาะเขามี straight ร่วมด้วย
อ่า ใช่
ใช่ครับแล้วก็มีดนตรีที่เป็น circuit กับ EDM
เท่ากับว่าก็คือมีการผสมผสานในงานเดียวมันจะเป็นไปได้เหรอมันไม่เคยมีไหนในไทยทำแบบนี้ป้า
ก็ใช่นะครับ
แล้วพี่ปีซึมกล้าทำได้ยังไงคุณ
เราก็ต้องลองไปร่วมงานนะฮะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะ
นี่ ลองไปร่วมงาน จัดที่ไหนครับ
จัดที่ M Sphere ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับปีซึมเนาะวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
1-2 มิถุนา
1-2 มิถุนาเหรอครับ
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับรีบซื้อ ticket ได้นะครับในเว็บไซต์นี้เลยเดี๋ยวเอาลงไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับรีบซื้อไปเจอกันได้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับช่วงแรกของเรานะครับผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมารีวิวอาหารกันนะครับโอเคไหมถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงที่2กับช่วงที่ ไม่เคยคิดชื่อช่วงนี้เลยเป็นช่วงใหม่และช่วงต่อไปคือสถานะเพื่อนกิน สถานะเพื่อนกินแกกินฉันกิน คือเราไม่ได้คาดหวังให้เขาแบบว่าแบบ support เราขนาดนี้แต่เขาอยากจะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยแล้วอาหารพวกนี้ล่ะครับคือยังไงบ้าง
อ่า
อาหารตัวนี้นะคะก็เป็นดุสิตเบอร์เกอร์ค่ะ
อ่า
ดูสิเบอร์เกอร์อันนี้คือแบบ signature ว้าวแล้วอันนี้ล่ะครับคืออะไรเอ่ย
ดุสิตเบอร์เกอร์ครับ
mix บาร์บีคิวค่ะ
mix บาร์บีคิวนะ
Mix barbecue
เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ครับ
ฮะยังไงครับ
อ่า
ซื้อสองไม้
สองไม้
แถมฟรีเครื่องดื่ม
นี่นะครับ Barbecue Night นะครับ วันพฤหัสนะครับ5โมงถึง1ทุ่มนะครับ2ชั่วโมงใครเป็นสายบุฟเฟ่นะครับอยากมาลองได้
ใส่บุ๊กต้องมาแล้ว
โรงแรมดุสิต D2 3ย่านยาชั้น 16นะครับอย่าลืม
ยางั้น อุ้ยต้องจิ้มซอสอันนี้เขาก็จะมีซอสอะไรอะซอสพริกซอสแบบมะเขือเทศเนาะ
มีมัสตาร์ด
ข้าชอบ
ใช่
โชว์หน้ากล้องอันนี้
โชว์
จะเป็น feel แบบนี้ ไง
อืม
ดีเนาะ
จริงๆอะถ้าในนี้จะชอบซอสบาร์บีคิวมากสุด
อืม อืมอืม
อร่อยเลยครับรู้สึกว่าไก่มันไม่ได้แห้ง
อืม
ไก่มันมีความแบบนุ่มแล้วก็ฉ่ำ
อืม อืม อืมเนื้ออร่อยมากผมอยากจะบอกงี้
อ่ะสลับกัน
เนื้ออร่อยมากใครชอบเนื้อนะทุกคน
790ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับร้านที่มีเนื้อนะ
อืม เหลือ90ป่ะ
790ใช่ 790น่าจะเป็นสปาเกตตี้ผัดเบคอนนะครับ
อืมอืมอืม ผัดเบคอนอืม
อ่า โชว์จริงๆผมเป็นคนชอบกินนะผมไปกินอาหารหลายร้านมาก
นี่เหรอ
ดังนั้นเชื่อถือเรื่องรีวิวได้เลย
อืม โอ้ย นี่ไงครับ
อืมออกเค็มๆไม่ได้แต่ผมชอบเค็มอยู่แล้ว
อ่า
แต่ไม่ได้เค็มขนาดนั้นมันเป็นรสชาติแบบกลาง
กลางกลาง อืม
ๆเรากินกันจริงจังมาก
อืม รายการอาหารเวอร์
อ่ะต่อไปนะครับ
อือหือ
เป็นสลัดทูน่านะฮะให้ดูทูน่านะฮะใหญ่ๆเนาะ
ทูน่าหรือทูยู
<laughs> จริง
ชอบกินน้ำสลัดแบบไหนอะครับ
เอาจริงๆผมชอบน้ำสลัดแบบอะไรนะเขาเรียกวาซาบิสักอย่างปะ
อ๋อวาซาบิเหรอครับอ๋อ
ใช่เพราะรู้สึกว่ามันทำให้แบบรู้สึก fresh ดีนะ
fresh ดีอืม
อ่ะ ทำไมไม่เอาอะโวคาโด <laughs> เป็นยังไงฮะการลองอะโวคาโดครั้งแรก
โอเคนะครับไม่แย่ผมนึกว่ามันจะขมไม่ใช่หรอกเหมือนเขียวอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ไม่ขม
พี่ปางกินน่ารักมากแล้วกินอร่อยมากเลยทุกคนเออเออ
อืมอร่อยมาก
อร่อยเนาะอร่อยเนาะ คือจะบอกว่าเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นเขาว่าเป็น signature ของที่นี่ด้วยเหมือนกัน ผมว่าเบอร์เกอร์อร่อย
ใช่ไหม
จริงอร่อยจริง dip กับซอสของเขานี่น่าจะเลิศแต่ดูนะครับ
อืม
เนื้อวากิวบดไออี
แล้ว มันจะไม่อร่อยได้ยังไงนะ
แต่สมมติว่าผมเบรกเงี้ยแล้วผมทำแบบเนี้ย
อืม
อื
ได้
ม อื
ถ้าแบบนี้พี่ไม่ซีเรียสนะ
ม อืม
มันก็เป็นบริบทของมันของเบอร์เกอร์นะ
อืม
อร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมเนื้อวากิวบดอร่อยเนอะอันนี้จะเป็นแบบ
อร่อย
แซลมอน
อืม
แซลมอนสเต็กแซลมอน BBQ แซลมอน
ขออันนี้นะครับไส้กรอกนะครับ
น่ากินมาก
กลายเป็นรายการรีวิวอาหาร
น่ากินอาหารมากน่ากินมากอืม
ประจวบเหมาะกับแขกรับเชิญชอบกินอาหารนะ
เนาะเหมาะมากเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ ผมอยากกินอันนี้ซอสเซจเหรอครับ
อืม ใช่ครับอืม
ดีไหม ถึงเนาะข้างล่างหนึ่งเนาะ
มันเป็นไส้กรอกที่แบบว่าเหมือนทำขึ้นมาจากเนื้อถ้าส่วนใหญ่
อ๋อ
คือถ้าแบบว่าเราทานไส้กรอกใช่ไหมครับเราจะรู้ว่าจริงไส้กรอกเนี่ยบางทีมันจะมีแป้ง
อืม อืม
ผสมอยู่เยอะ
อ่าจานนี้
มันจะทำให้รู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่แบบ
อ่อม
มันเป็น
มันอ่อมอ่ะ
กลายเป็นไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงไส้กรอกปลอมอ่ะไส้กรอกแบบแอปอะแอปเป็นไส้กรอกแต่นี่คือไส้กรอก
แต่อันนี้คือ texture คือเนื้ออร่อยมาก
อืมอืมอืม
แต่แซลมอนดูก็รู้แล้วว่ามันค่อนข้างน่าจะฉ่ำ
อืม
ไม่น่าจะเป็นแซลมอนแห้งๆหรอก
อืมอืม ประเทศไหนที่พี่ชอบไปมากที่สุดคืออย่างผมเนี่ยชอบไปญี่ปุ่นกับไต้หวัน
ต้องถามว่าอยากไปเชิงไหน
เที่ยวเลยเจอไอ้เต้าจีนเต้า
เที่ยวเที่ยวแบบว่า sightseeing หรือว่าไปปาร์ตี้หรือว่าไปเจอคน
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ใช่ไหม
อืม
เกาหลี
อืม จริงเหรอ
ก็บอกว่า ก็เกาหลีเป็นไทยพี่ไงก็ที่บอกเมื่อกี้ไงเออแล้วอย่าง TOLDY ล่ะ
ทำไมอะครับ
อยากไปประเทศไหนมากที่สุดถ้าเป็นแบบอ่ะเราเปลี่ยน topic กันไม่ใช่แบบเป็นปาร์ตี้แบบเอาเป็น sightseeing แล้วกันถ้าเป็นแบบไปเที่ยวชมเมืองทานอาหารอย่างเงี้ยอยากไปประเทศไหนมากที่สุดครับ
อืม ถ้าทุกที่อยากไปจริงๆคืออยากไปญี่ปุ่นครับ
อ่า
คืออยากเห็นความแบบระบบ
วัฒนธรรมอืม
วัฒนธรรมของเขาคือได้ข่าวว่าเขาแบบระบบการจัดการคือเขาซีเรียสมากอะไรแล้วอยากรู้ว่าแบบความว่าซีเรียสของเขาเป็นยังไงแล้วก็มันเป็นเหมือนเมืองต้นแบบของแบบพวกศิลปะอะไรอย่างเงี้ยผมชอบอะไรเงี้ยเออ
อ่า อ่าเข้าใจเอาละครับในที่สุดก็เดินทางมาถึงของหวาน
หวาน แล้วถ้าสมมติว่ามีใครสนใจอยากจะติดต่อล่ะ
ติดต่อ
เวลาอยากจะจีบพี่ทำยังไงถึงจะได้จีบ
ก็ผ่าน IG เลยครับส่วนมากผมชอบเล่น IG มากกว่ามิลเฟอร์
สตรอเบอรี่ mille-feuille ค่ะทุกคนอร่อยไหม
อร่อยนะฮะตรงกลางน่าจะเป็นคัสตาร์ด
อ๋อเหรอพี่ชอบกินอาหารของหวานไหม
แล้วก็มี ถ้าพูดถึงเรื่องชอบนะครับอาหารเนี่ยชอบแทบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างเลย
<laughs> แต่ว่าด้วยความว่าด้วยเราอยากรักษาหุ่นไง มันก็ต้องเลือกกินเนาะแต่ถามว่าถ้าชอบไหมชอบของหวานแล้วยิ่งชอบ
อืม อ่ะวันนี้อิ่มไหมครับอร่อยไหมครับชอบอันไหนมากที่สุดสำหรับในมุมของพี่
อร่อยมากเลย เนื่องจากว่าเราเป็นคนอยู่กับพฤติกรรมอะไรที่เราทำอยู่เนาะชอบคุมอาหารด้วยชอบความอร่อยด้วยดังนั้นสิ่งที่จะชอบก็คือเป็นบาร์บีคิว
อ่า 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 บาร์บีคิว
<laughs> เพราะว่าหนึ่งก็คือเนื้อเป็นโปรตีนอร่อยด้วย
โปรตีนอ่า เออเออเออ
ของหวานเนี่ยคือจะอร่อยอย่างเดียว <laughs> แต่ว่าเรื่องคุมน้ำหนักไม่ได้เลย
คือน่า คุมน้ำหนักไม่ได้แต่ว่าคืออร่อยจริงนะเอาจริงผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับดุสิต
ใช่
D2 นะครับสามย่านนะครับดีใจมากๆนะครับที่มาเป็นเขาเรียกว่า
D2 สามย่านครับ
support เราในเรื่องของอาหารและสถานที่นะครับแล้วต้องขอบคุณ
ใช่ครับ
พี่ปอนด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากความสามารถนะครับต้องบอกว่าทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งฝั่งเขาเรียกว่าวิชาการแล้วก็ฝั่งแบบสันทนาการคือแบบครบจบในคนเดียวนะครับก็ฝากพี่ปอนไว้ด้วยแล้วพี่ปอนครับเคยมีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวไหมครับเวลาแบบว่าเราไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
สวัสดีครับ ไม่เคยมีนะครับ
ไม่เคยมีเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นคนชอบพกน้ำหอมอยู่แล้ว
แล้วแบบ อยู่แล้วตอนนี้ผมจะแนะนำพี่ปอนคือตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นครีมคนญี่ปุ่นคนจีนคนไต้หวันจะไม่มีกลิ่นตัว
ใช่ครับ อ่า
เขาจะมียีนแบบนั้นตัวเนี้ยที่ชื่อว่าโครอฟเนี่ยเป็นครีม The Orange Cream คือทาไปปุ๊บจะเป็น
อ๋อ อ่า
feel นี้เลย จะไม่มีกลิ่นตัวเลยใช้น้ำหอมครีมอะไรเงี้ยได้เลย
อ๋อ อ่า
สามารถซื้อได้ที่ Shopee ได้แล้วตอนนี้และโปรโมชั่น1แถม1 ด้วยนะครับตอนนี้นะครับใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับพี่ปอน
อ่านะครับ ชื่อว่า
โครอฟครับ
โครอฟครับเออ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะมาสัมผัสหรือว่าอยากจะมารู้จักจีบหรืออยากแบบ
ครับผม
สร้างงาน
อ่าจ้างงานนี่คือหลักสำคัญเลย ขายของ Twin Head Dragon นะ
ติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ใครสนใจอยากจะมาซื้อหรืออยากจะมาแบบ ดูอะไรเกี่ยวกับเรื่องของแบบโครอฟหรือดุสิตก็ขึ้นให้รายละเอียดตามนี้เลย
ก็อย่าลืมนะครับรายการ
สถานะ
เพื่อนคุยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์อะไรไว้ก็ได้นะครับอะไรที่อยากให้ปรับปรุงด้วยเนาะหรือว่าคำชมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนทำรายการเป็นผู้ทำรายการ
อืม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  อ่า
ให้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับเนาะฝากด้วยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
อย่าลืมนะครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด save ไว้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคไหม โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้า
ในเทปหน้า
สำหรับวันนี้ผมกับพี่ปอนต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
รายการสถานะเพื่อนคุย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโครองาน
โดย
Music Festival ปริซึมห้องอาหารดุสิตดีทู
ห้อง
ครีมบำรุงรักแร้ระงับกลิ่นกายยาวนาน 36 ชั่วโมง ไม่อยากมีกลิ่นตัวเหมือนชาติพันธุ์ ลองทาโครอฟดู ไม่มีกลิ่นตัวเลย ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee